ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาดูบ้านหรู เรียกได้ว่าสวยและเก่งจริงๆ สำหรับเธอคนนี้ที่ทำงานในวงการบันเทิงมานานกว่า สิบ ปี เก็บหอมรอมริบจนตอนนี้กำลังจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว สำหรับนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โดยบ้านหลังนี้ใช้งบถึง แปดสิบ ล้านบาท ซึ่งใบเฟิร์นตั้งใจจะย้ายออกมาจากคอนโดที่เคยอยู่ เพื่อมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขึ้น และจะได้ให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน เลยตัดสินใจซื้อที่ดินสร้างบ้านเองซะเลย สำหรับพื้นที่แห่งนี้มีขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา ทำเป็นบ้านสองชั้น มี สาม ห้องนอน แบ่งเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ ใบเฟิร์น และคุณยาย ส่วนพื้นที่ใช้สอยอื่นๆ ก็มีห้องครัว ห้องพักแม่บ้าน ห้องซักล้าง และลานจอดรถสุดกว้างขวาง แถมใบเฟิร์นยังมีส่วนร่วมกับการออกแบบนี้ ล่าสุดใบเฟิร์นถือโอกาสมีเวลาว่างเขาไปตรวจการสร้างบ้านสักหน่อย ว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แต่งานนี้แทนที่ชาวเน็ตจะไปโฟกัสที่บ้าน แต่หลุดโฟกัสไปที่ชุดของใบเฟิร์นที่เจ้าตัวมาลุคสบายๆสวมกางเกงยีน พร้อมเสื้อครอปเอวลอยที่อวดหุ่นที่สุดเฟิร์มและ เอล เอส เห็นซิกแพคเบาๆ ทำเอาแฟนๆขอกดไลค์รัวๆ และคอมเมนต์เพียบว่าตรวจบ้านแบบสับ รวมทั้งปาอีโมจิไฟลุกให้เธอเต็ม ไอ จี อีกด้วย